ครับ
ถามว่า เอาของไปส่งให้กับลูกค้าตอนสามทุ่มบาปไหม
เฮ้ยมันจะบาปอะไรล่ะจะบ้าเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันทั้งคืน
ก็ไม่แปลกนี่
อ่ะดูก่อนไหม ดูคลิปก่อนไหมว่าคนรับคือใคร
ฮะ เอาแล้วมีหัก
ตอนสามทุ่มค่ะ
เอ๊ะใครใคร
มีหักมุมแล้วว่า
ของกินค่ะ
หนึ่งร้อยสี่บาทครับ หนึ่งร้อยสี่บาท นี่ครับ ขอบคุณครับ หนึ่งร้อยสี่บาท
เงินมาข้าวต้มไป ค่ะ
เรียกว่าปัจจัย
ปัจจัยเออต้องเรียกปัจจัยใช่ไหมร้อยสี่บาท
ครับ
อืม
คือพี่ไรเดอร์เนี่ยตอนที่แกรับงานผ่านแอปเนี่ยแกก็ไม่รู้ถูกไหมว่าปลายทางเป็นใคร
อ่า
แต่รู้แค่ว่าต้องเอาของมาส่งที่วัดตรงเนี้ย
ครับ
แต่คนที่เดินเอาตังมาแล้วเอาข้าวต้มไปเนี่ยข้าวต้มอยู่ในมือเณรอะเณรรูปนั้นอะ
ครับ
อ๋อ
นั่นคือกลายเป็นเณรแกก็เลยมาตั้งคำถามว่าเฮ้ย มาส่งข้าวต้มให้เณรเนี่ยตอนสามทุ่ม บาปไหมงับ บาปไหมครับ
อืม
อืม
อ่ะพี่เบิร์ดคิดไงคะคุณผู้ชมคิดไงคะ
เรื่องนี้เบิร์ตจะไม่ยุ่ง ครับ
ไว้ฉันตอนเช้าหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้
ครับ
อ่ะแกก็บอกว่าแกงงนะคะพี่ไรเดอร์เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเณรเนี่ยสั่งฉันเองยามวิกาลหรือว่าตั้งใจสั่งให้ใคร คลิปนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปนะส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นต่างกันไปค่ะบ้างก็บอกว่าเอ้ยวงการนี้ไม่แผ่วเลยแต่ละวันนี้มีข่าวให้นำเหนอตลอดเลยนะคะให้นำเสนอตลอดแทบจะทุกวันบางคนก็บอกว่าแต่ก็มองอีกมุมหนึ่งนะสามเณรก็คือเด็กนั่นแหละ
อืม ครับ
เด็กก็คือเด็กบางทีอาจจะมีบ้างนะบางคนก็บอกว่าสั่งไว้เออสั่งไว้ฉันตอนเช้าหรือเปล่า
เออ
เหมือนที่พี่เดอเออเหมือนที่ดอมบอกกันนะคะหรือที่พี่เบิร์ดบอกว่าสั่งไว้ฉันเพลหรือเปล่า
อ่า
หรือให้เด็กวัดกินหรือเปล่า
เออก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่บางคนก็บอกว่าไอ้การกระทำแบบนี้ผิดอาบัติปาจิตตีก็คืออาบัติแบบโทษสถานเบา
ครับ อืม
แต่ก็ต้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยไหม
อืม
ครับ
ก็นานาทัศนะนะ
ครับ
อืม